การเป็นครูมิใช่เพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่คือผู้จุดประกายความฝันและพัฒนาชีวิตของผู้เรียน ตลอดการเดินทางในสายวิชาชีพ กว่า ยี่สิบเอ็ด ปี สอง เดือน คือบทพิสูจน์แห่งหัวใจที่ยึดมั่นในคุณค่าและจรรยาบรรณของความเป็นครูอย่างแท้จริง นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัท ผู้อำนวยการโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี เกิดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ณ จังหวัดมหาสารคาม เส้นทางการศึกษาเริ่มจากระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาช่างยนต์ จากวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ต่อมาสำเร็จการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ จากสถาบันราชภัฏมหาสารคาม ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองในสายบริหาร จึงศึกษาต่อจนสำเร็จประกาศนียบัตรบัณฑิต และปริญญาครุศาสตรมหาบัณฑิต ด้านการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และในปัจจุบันกำลังก้าวสู่เส้นทางแห่งการศึกษา ระดับปริญญาเอก เพื่อเติมเต็มภารกิจชีวิตในวิชาชีพครู เส้นทางการทำงานและการเติบโต เริ่มรับราชการครูในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่โรงเรียนเราขวัญราษฎร์บำรุง ก่อนพัฒนาตนเองจนได้รับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา และต่อมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำโจน โรงเรียนท่ามะกาปุณสิริวิทยา และปัจจุบัน ณ โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา การเดินทางทุกสถานศึกษา คือการสร้างโอกาสและพัฒนาศิษย์อย่างต่อเนื่อง จรรยาบรรณต่อตนเอง นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัท ยึดมั่นเสมอว่า ความเป็นครูที่แท้มิใช่เพียงบทบาทหน้าที่ แต่คือการยกระดับตนเองอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้จึงดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต มีวินัยในตนเอง และพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่เพียงศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นเท่านั้น ยังมุ่งมั่นเข้าร่วมอบรม สัมมนา และเสวนาวิชาการในทุกโอกาส เสริมสร้างภาวะผู้นำด้านนวัตกรรม และเสริมสร้างทักษะการบริหารยุคใหม่ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกการศึกษา การสร้างนวัตกรรมองค์กรให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาโดยใช้โมเดล แอคทีฟ สำหรับการบริหารสถานศึกษาเชิงรุก ประกอบด้วย A. Adaptability หมายถึง ความสามารถในการปรับตัว เน้นการวิเคราะห์บริบทที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และปรับกลยุทธ์การบริหารให้สอดคล้องกับสถานการณ์ C. Collaboration หมายถึง การทำงานร่วมกัน เน้นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา T. Technology Integration หมายถึง การบูรณาการเทคโนโลยี เน้นการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที มาใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนรู้ I. Innovation หมายถึง นวัตกรรม เน้นการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้และประสบการณ์ของผู้เรียน V. Value-Based Education หมายถึง การศึกษาที่เน้นคุณค่า เน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน E. Evaluation and Enhancement หมายถึง การประเมินและการพัฒนา เน้นการใช้ข้อมูลจากการประเมินผล เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เชื่อว่า ครูที่ดี คือครูไม่หยุดเรียนรู้ เพราะฉะนั้น การสร้างแรงบันดาลใจให้ศิษย์ ก็เริ่มต้นจากการเป็นแบบอย่างแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเอง จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ผู้เรียน คือหัวใจของภารกิจแห่งการศึกษา นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัทเชื่อเสมอว่า การบริการทางการศึกษาต้องเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาเอื้ออาทร และเสมอภาค ไม่ว่าศิษย์จะมาจากพื้นเพอย่างไร ทุกคนล้วนสมควรได้รับโอกาส ได้รับความรัก และได้รับการสนับสนุนอย่างเท่าเทียม ในฐานะผู้อำนวยการ จึงดูแลครูและนักเรียนด้วยความใส่ใจ ทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม และสุขภาวะ โดยส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง ให้อิสระทางความคิด และเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของศิษย์ทุกคน ด้วยหวังให้ทุกชีวิตที่ผ่านรั้วทองผาภูมิวิทยา เติบโตขึ้น เป็นคนดี คนเก่ง และเป็นพลังของสังคมไทยในอนาคต จรรยาบรรณต่อสังคม นอกจากภารกิจในรั้วโรงเรียนแล้ว นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัทยังตระหนักว่าครูมีหน้าที่ต่อสังคมส่วนรวม ร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่น ร่วมพัฒนากิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สืบสานวัฒนธรรมประเพณี และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรภาครัฐและเอกชน ด้วยจรรยาบรรณต่อสังคม มุ่งมั่นสร้างสถานศึกษาที่ไม่เพียงผลิตนักเรียนที่มีความรู้ แต่ยังผลิตพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติ ความมุ่งมั่นและตั้งใจที่สะสมมา ได้ผลิดอกออกผลให้เห็นอย่างชัดเจน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท เป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดรางวัล หน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในฐานะกรรมการ และเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท ได้รับรางวัลแต่งตั้งเป็นประธานชมรมกีฬา กระดานยืนพายจังหวัดกาญจนบุรี ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดกาญจนบุรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท เป็นคณะกรรมการดำเนินการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มสมรรถนะเพื่อพัฒนาศักยภาพ การบริหารบุคคลให้มีประสิทธิภาพ และมุ่งผลสัมฤทธิ์ในส่วนกลาง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท นำโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ได้รับคัดเลือกรางวัล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท เป็นคณะทำงานขับเคลื่อน พี เอ สู่การเสริมสร้างพลังบริหาร สร้างครูดี ผู้เรียนมีความสุข สำนักงานกคศ และมูลนิธิสตาร์ฟิช เอ็ดดูเคชั่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท ได้รับรางวัลนำเสนอระดับดีเยี่ยม เรื่อง ภาวะผู้นำเชิงนวัตกรรม ของผู้บริหารสถานศึกษา ในการประชุมทางวิชาการ การบริหารการศึกษา และอุดมศึกษาระดับชาติ และนานาชาติ ครั้งที่สี่ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท ได้สำเร็จการฝึกอบรมหลักสูตร ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารพิเศษ รุ่นที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์พันชวนัท ได้รับรางวัล คนคู่คุณธรรม ประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารสถานศึกษา ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดท่าขนุน และสภาวัฒนธรรม อำเภอทองผาภูมิ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัท นำโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ได้รับคัดเลือกรางวัลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่ประสบผลสำเร็จตามนโยบายและจุดเน้นของสพท ตามโครงการ การนิเทศบูรณาการ โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่คุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัท นำโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ได้รับคัดเลือกรางวัล คุณภาพระดับโรงเรียน เอส ซี คิว เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายศิลป์พิสุทธิ์ พันชวนัท นำโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการแข่งขันทักษะทางด้านนาฏศิลป์ไทย ระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี ภาพความสำเร็จของนักเรียนและโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา หนึ่ง รางวัลเหรียญทองระดับชาติ นายพงศภัค ศรีสกุล ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียนด้านบริหารจัดการ สอง รางวัล Active Teacher ผู้เผยแพร่การใช้นวัตกรรม Starfish และเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่าย สาม รางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ สี่ เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปด เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้า เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบ เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศ โครงการสร้างเครือข่ายทางด้านศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมประกวดระบำสร้างสรรค์ ชุด นาฏยาภิวาทปราสาทนครหลวง โดยวิทยาลัยศิลปะอ่างทอง สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม สิบสอง รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแข่งขันระบำมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการแข่งขันทักษะทางด้านนาฏศิลป์ไทย ระดับชาติครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี สิบสาม รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โครงการแข่งขันทักษะทางด้านนาฏศิลป์ไทย ระดับชาติครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี สิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการแข่งขันทักษะทางด้านนาฏศิลป์ไทยระดับชาติ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี สิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดรำวงตามบทร้อง พื้นบ้าน ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ อุทยานพระบรมราชานุสรณ์ สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อุทยานรสอง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม สิบหก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ครั้งที่เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาฏยวาทิตกิตติประกาศ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ โรงละครศิลปะนาฏดุริยางค์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม สิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อสร้างสรรค์ ความดีที่อยากทำ ในโครงการต้นกล้าความดีของสังคม ปีที่สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบแปด รางวัลที่สอง การแข่งขันควบคุมโดรน โดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา องคมนตรี เป็นประธานมอบรางวัลและกล่าวเปิดฝึกอบรมการควบคุมหุ่นยนต์ ไมโครบิต และควบคุมโดรนจากสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน สิบเก้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันฟุตบอลเรพารินวันเด็กแห่งชาติ รุ่นที่ สิบสาม และ สิบสี่ จัดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม ยี่สิบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเปตอง รุ่นเยาวชนไม่เกิน สิบห้า ปี ในกีฬานักเรียนจังหวัดกาญจนบุรี ยี่สิบเอ็ด โครงการสร้างเด็กและเยาวชนต้นแบบรุ่นที่สอง ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นระดับพลอย ยี่สิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภททีมหญิงล้วน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง แข่งขันกาบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดกาญจนบุรี ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สัปดาห์พระพุทธศาสนา ภาพความสำเร็จของครูโรงเรียนทองผาภูมิวิทยา หนึ่ง รางวัลเหรียญทองระดับชาติ นายพงศภัคศรีสกุล ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการ สอง รางวัลเหรียญทองระดับชาติ นายธนวัฒน์ภูมิพวัฒนโชติ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอน สาม รางวัลดีเยี่ยม ครูมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้เชิงรุก สี่ รางวัล Active Teacher ผู้เผยแพร่การใช้นวัตกรรม Starfish และเข้าร่วมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเครือข่าย ห้า รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ นางสาวสมรสสวรรค์งาม และนางเพ็ญประภาอินสุข หก รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่ประสบผลสำเร็จตามนโยบายและจุดเน้นของ สพฐ ตามโครงการ การนิเทศบูรณาการการใช้พื้นที่เป็นฐาน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่คุณภาพผู้เรียน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะธำรงเกียรติยศของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาไว้ ด้วยหัวใจแห่งศรัทธา ด้วยแรงกาย แรงใจ และจิตวิญญาณของครูตลอดไป